ຫ້ວຍ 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 ແມ່ເຈົ້າເບກແນ່. ຫ້ວຍ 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 ແມ່ເຈົ້າເບກແນ່. ລົງມາຕອນແດດເນາະ ເພາະວ່າຕອນເຊົ້ານັ້ນເຮັດຊີ້ນດາດກິນແລ້ວ ແລ້ວກະເກັບເຄື່ອງ ເພາະວ່າຊິລົງປາກເຊ ກັບລົງມາສວນນຳຍ່າ ພໍດີຈົນແດດອອກພີ່ນ້ອງ ຈົນ 10 ໂມງປາຍ. ຫົນທາງຍາກຍາກ ກົກບັກຂາມ ແລ້ວກະມີອັນກົກບັກລຳໄຍເນາະ ໝາກມ່ວງສາມລະດູ ມີໝາກມ່ວງ ມີອັນຫຼາຍຢ່າງເດ້ ໝາກມ່ວງຍ່າລາວປູກຫຼາຍແບບ ໝາກມ່ວງລ່ອງແກ້ວ ໝາກມ່ວງສາມລະດູ. ອັນນີ້ແມ່ນກົກພູເນາະພີ່ນ້ອງ ພູທີ່ໃຫ້ຜູ້ເຖົ້າຄ້ຽວນະ. ກົກບັກນາວ ບ້ານສວນຂອງຍ່າເພິ່ນເນາະ. ທຳມະຊາດຍາມມື້ແລງຫັ້ນງາມ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນປະມານ 10 ໂມງເຄິ່ງ ແດດ ມັນແດດພີ່ນ້ອງ. ຊິພາເລາະເບິ່ງ ອັນນີ້ກໍເປັນບ້ານສວນ ແຕ່ບໍ່ມີໃຜນອນຊ່ວງນີ້ ຂຶ້ນມານອນເທິງເບິດ ເພາະວ່າບາງເທື່ອຝົນຕົກແຮງຫັ້ນ ນ້ຳມັນຂຶ້ນມາເກືອບອັນຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຂດນີ້ນ້ຳມັນຫຼາຍ ນ້ຳປ່າໄຫຼຫຼາກ. ເບິ່ງແດ່ບັກພິກຫາເພິ່ນສະອອນເດ້ ງາມງາມ. ບັດເມືອຊິມາເກັບເອົາມາກິນ. ບັກພິກນີ້ເຜັດເຜັດ ເຂົາເຈົ້າວ່າຄົນປູກພິກເຜັດນີ້ຄົນດ່າເກັ່ງເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ຍ່າເພິ່ນປູກ ເບິ່ງຈາກບັກພິກກະຮູ້ເດີ. <laughs> ຜູ້ສຽງລາວຫາຍໝູ ໝູນ້ອຍ ດາກໂຕນໆ ມີແຕ່ໂຕອ້ວນໆເນາະແມ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ເປັດທຳມະຊາດ ມີແຕ່ໂຕງາມໆ ມັນກິນຫຼາຍແຮງ ໝ່ອງນີ້ມັນຕຸ້ຍຕຸ້ຍ ໄກ່ພັນນະນະ <laughs> ຂາມັນນະນະ
ຂາສັ້ນໆ.
ເອີ มันไข่แล้วแม่
ยังบ่ทันไข่
ยังมันไข่จักเถื่อบ่ ย่าเรามักเลี้ยงเนาะพี่น้อง
ชูน่ะไข่เบิดละโตเขาแขกเมื่อค่ะอันนี้บ่ไข่
เราเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด แล้วก็ไก่ ของพวกนี้บ่ได้ค่อยซื้อดอก เพราะว่าเราเลี้ยงหลายยามอยากก็ฆ่ากินเนาะ ส่วนมากเราก็สิเอาไปขายหั้นแหละใหญ่ส่ำหนึ่ง แล้วก็จงไว้เฮ็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันเนาะ เป็ดน่ะมีแต่โตอ้วนๆ โตส่ำนี่เขาขายเท่าไหร่เนาะส่ำตัวสีขาวนี่
ซำนี้บ่
เออ
บ่รู้ดอกแสน
100,000เป็นเงินไทยจักบาทวะ
หอย200
100,000 200 บาทเนาะ180 บาทแม่นบ่ฮอด200เงินมันขึ้นคือคุมื้อนี้ โตประมาณ170 180นี่แหละ ถ้าเป็นเงินกีบเราก็100,000 กีบ ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็480เนาะ โตเป็ดส่ำนี้นะ เมื่อคืนนี้เขาไปยอดซื้อโตแสนปลายโตบักใหญ่เนาะกินบักหลายคนเห็นเลือดแปลงได้3ถ้วย
ของแม่บ่ได้ขาย
หน่อไม้ก็หลายๆเลยพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้เนาะตัวนี้นะเป็นตัวนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกตัวนี้เป็นหน่อไม้ธรรมชาติ ตอนเพิ่นนั่นบุกเบิกสวนน่ะมันมีกอหน่อไม้อยู่เพิ่นก็เลยรักษามันไว้เนาะ ไว้กิน หน่อไม้เลี้ยงน้องนะแม่นเพิ่นเอามาปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องนะ นี่น้ำห้วยนะพี่น้องคันยามฝนตกน้ำห้วยมันสิขึ้นมาท่วมเบิดเลยแถวหม้องกอหน่อไม้นี่ท่วมเบิดเลย หม้องนี้เย็นเย็น ภาพบรรยากาศของบ้านสวนก็สิประมาณนี้แหละ หนทางลงบ้านสวน <laughs> พี่น้องเอ้ยเปิ้นน่ะบ่กล้าขับลงดอกแต่ว่าย่าเก่งๆเนาะ เพิ่นขับลงคันมาพังนี่ก็สิเป็นห้วย เด้นั่นแม่นบ้านสวนเนาะบ้านสวนของย่า สิมีห้วยคั่นกลาง เบิ่งหนทางแหน่ แต่ละมื้อเพิ่นแก่หัวอาหารลงมาเนาะบ่ต่ำกว่า20-30 โลพู้นแหละ บางมื้อมีขี้เหล้านำ <laughs>